ครับสวัสดีครับผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้ก็ไปเหมาพระบ้านนะครับมาแบ่งปันกับ เอฟ ซี นะครับ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามานะครับวันนี้ได้มาทั้งหมดสี่องค์นะครับ เริ่มจากองค์แรกนะครับ องค์นี้จะเป็นพระสังฆจายนะครับ นะเนื้อชินตะกั่วนะครับถือว่าหายากนะครับตอนนี้นะฮะ นี่ฮะพระสังฆจายนะครับเป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับ เนี่ยองค์จะอวบอิ่มอ้วนนะครับเป็นพิมพ์เดียวกันกับเนื้อผงน้ำมันหรือเนื้อดินนะครับเนี่ยแต่องค์นี้จะเป็นเนื้อตะกั่วเป็นครึ่งซีกนะครับบางคนก็จะเรียกว่าเป็นหน้ากากนะครับเนี่ยส่วนด้านหลังนะครับเนี่ยนี่ฮะจะเป็น เหมือนบุ๋มลงไปอย่างนี้นะครับเป็นลายผ้านะครับเนี่ย ค่อนข้างจะหายากนะครับเป็นยุค ประมาณปี สองพันห้าร้อย นะครับ เนี่ยพระสังกัจจายน์หลวงพ่อกวยนะครับพิมพ์ครึ่งซีกนะครับเนี่ยเนื้อชินตะกั่วนะครับอันนี้รอยเจ้าของเดิมเขาแปะทองนะครับแปะทอง เนี่ยหน้าหลังเขาแปะทองเอาไว้บูชานะครับนี่ฮะ พระสังกัจจายน์โภคทรัพย์นะครับเนี่ย นี่มีกำไลข้อเท้านะครับนิ้วมือชัดเจนนะครับมีสะดือนะครับ นี่มองเห็น นี่ฮะนี่ฮะริ้วจีวรตรงใต้ ราวนมนะครับนี่ฮะ เนี่ยสวยงามนะครับนานๆจะเจอสักองค์หนึ่งนะครับ หลวงพ่อได้สร้างน้อยนะครับเป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับ เนี่ยท่านใดสนใจก็ทักเข้ามานะครับ ครับแล้วก็องค์ต่อมานะครับ องค์นี้จะเป็นสมเด็จแหวกม่านนะครับ สมเด็จแหวกม่านพิมพ์อกใหญ่นะครับ นี่ก็พบเจอได้น้อยนะครับนี่จะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับองค์สีดำๆนะครับ เนี่ยเส้นม่านเส้นรัศมีคมชัดนะครับเนี่ย ท่านั่งปางมารวิชัยนะครับขนาดองค์พระอยู่ที่สองคูณสามเซนนะครับ เนี่ย แหวกม่านแหวกปัญหาแหวกอุปสรรคต่างๆนะครับ เนี่ยขอบข้างนะครับเนี่ยเป็นธรรมชาตินะครับด้านหลัง จะเป็นรอยกดเป็นธรรมชาตินะครับบางองค์จะมีรอยนิ้วมือนะครับ จะมีรอยปาดรอยนิ้วมือนะครับดูธรรมชาติด้วยนะครับ เนี่ยท่านใดสนใจก็ทักเข้ามานะครับ สมเด็จแหวกม่านพิมพ์อกอกใหญ่นะครับเนื้อผงใบลานนะครับ เนี่ยจะมองเห็นเส้นม่านคมชัดนะครับ ครับแล้วก็องค์ต่อมานะครับ องค์นี้จะเป็นนางกวักนะครับ นางกวักพิมพ์โบราณของหลวงพ่อกวยยุคแรกๆนะครับหลวงพ่อกวยนะครับ เนี่ยเป็นนางกวักเนื้อผงน้ำมันนะครับเนื้อจะแห้งนะครับ แห้งแกงเก่านะครับเนี่ย เป็นนางกวักยุคโบราณของหลวงพ่อกวยนะครับเนี่ยด้านหลังองค์นี้จะหลังเรียบนะครับ เนี่ยองค์นี้จะมีอันนี้รอยเข้ามาจานใหม่นะครับนี่ไม่ใช่รอยจานเก่านะครับ เนี่ยนางกวักหลวงพ่อกวยนะครับเนี่ยเป็นยุคแรกๆเลยนะครับเนี่ย นี่ฮะกวักสูงนะครับนี่ฮะ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามานะครับ ครับแล้วก็องค์สุดท้ายนะครับองค์ที่สี่นะครับ องค์นี้นะครับก็จะเป็น พระสรรนั่งนะครับเนี่ย นี่ฮะ พระสรรนั่งถ้านั่งมารวิชัยเหมือนกันนะครับ หลวงพ่อได้เอาพระสรรเนื้อดินเก่านะครับมาผสมนะครับ รวมกับ พระที่ท่านกดพิมพ์นะครับมวลสารของท่านแล้วก็เอาพระสรรเก่าที่ชำรุดนะครับ มารวมบทลงไปด้วยนะครับพุทธคุณดีมากนะครับพระสรรของหลวงพ่อกวยนะครับนี่ฮะ นี่ด้านหลัง นะครับ นี่ฮะรอยนิ้วมือกดเป็นธรรมชาตินะครับ องค์นี้เก่าได้อายุนะครับ พระสรรของหลวงพ่อกวยมีหลายพิมพ์นะครับ มีทั้งพระสรรนั่งพระสรรยืนนะครับนี่ฮะ ท่านใดสนใจนะครับอยากจะแบ่งเช่าบูชาพระที่ทันยุคหลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับสามารถติดต่อเข้ามาทางไลน์ได้เลยนะครับ นี่ฮะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับอยากจะแบ่งเช่าบูชานะครับพระที่ทันยุคหลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ